ถ้าคุณผู้ชมมีเงินหลายแสนล้าน คุณจะเอาไปลงทุนที่ประเทศไหนกันครับ อเมริกา ญี่ปุ่น หรือสิงคโปร์ดี แต่รู้ไหมครับว่า จีนกลับเลือกลงทุนกับประเทศกัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะไม่โดดเด่นอะไรนัก คำถามคือ กัมพูชามีอะไรดี จีนถึงยอมทุ่มขนาดนั้น ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเบื้องหลังของประเทศที่หลายคนมองข้ามนี้กำลังกลายเป็น “หมากตัวสำคัญ”บนกระดานของเอเชียอย่างไร พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
กัมพูชาอาจไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวย แต่สิ่งที่มันมีคือทำเลทองที่แทบไม่มีใครในภูมิภาคนี้เทียบได้ มันอยู่ตรงกลางระหว่างประเทศไทย เวียดนาม ลาว และติดทะเลอ่าวไทย ซึ่งตรงนั้นแหละคือจุดที่จีนมองว่าคุ้มค่ามากที่จะลงทุน เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าจีนสามารถมีพันธมิตรหรืออิทธิพลในกัมพูชาได้ มันก็เท่ากับว่าจีนสามารถเปิดประตูทางใต้ของตัวเองได้เลย ไม่ต้องพึ่งเส้นทางในทะเลจีนใต้ ที่ทุกวันนี้ถูกสหรัฐ ญี่ปุ่น และพันธมิตรตะวันตกคอยจับตามองอยู่ตลอดเวลา พูดง่ายๆ คือกัมพูชาคือทางลัดที่จีนจะใช้ขยับตัวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในแผน หนึ่ง แถบ หนึ่ง เส้นทาง Belt and Road Initiative บี อาร์ ไอ ซึ่งจีนต้องการสร้างเครือข่ายเส้นทางขนส่งและท่าเรือ เชื่อมเอเชียกับยุโรปผ่านทางบกและทางทะเล
กัมพูชาก็เลยกลายเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จีนจะใช้ต่อให้สมบูรณ์ในแผนนี้ ทำไมจีนถึงกล้าเสี่ยงขนาดนี้ เพราะกัมพูชาเป็นพันธมิตรที่ภักดีต่อจีนที่สุดในอาเซียน รัฐบาลของสมเด็จฮุนเซน และต่อมาคือบุตรชายฮุนมาเน็ต มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับปักกิ่งมานาน จีนให้เงินกู้ ช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐาน สนับสนุนทางทหาร แลกกับการที่กัมพูชาหนุนจีน ในเวทีอาเซียนอยู่เสมอ เวลาที่อาเซียนจะออกแถลงการวิจารณ์จีนเรื่องทะเลจีนใต้ กัมพูชามักเป็นประเทศที่ไม่เห็นด้วย หรือขอไม่ออกเสียง ทำให้จีนสามารถใช้กัมพูชาเป็นเสียงในกลุ่มอาเซียน ที่ช่วยลดแรงกดดันจากชาติอื่นได้ด้วย อีกเหตุผลหนึ่งที่จีนเลือกกัมพูชาคือความง่ายในการเข้าถึง กัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่มีกฎระเบียบซับซ้อนแบบเวียดนามหรือไทย รัฐบาลเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะจีนอย่างเต็มที่ อยากสร้างอะไรก็ทำได้ง่ายกว่า เอกชนจีนก็เลยชอบมาก มาเริ่มจากภาพรวมทางภูมิศาสตร์ก่อนเลย กัมพูชาเป็นประเทศขนาดกลางในคาบสมุทรอินโดจีน อยู่ติดทะเลอ่าวไทยทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และล้อมด้วยไทย ลาว เวียดนาม พูดง่ายๆคือมันอยู่ตรงทางผ่านที่เชื่อมทะเลจีนใต้กับฝั่งอันดามันอินเดีย ผ่านช่องทางเรือและทางบก เป็นตำแหน่งที่มีค่าทางยุทธศาสตร์สำหรับการค้าทางทะเลและการเชื่อมต่อภูมิภาค ข้อดีเชิงเศรษฐกิจของกัมพูชาทำไมถึงน่าสนใจสำหรับนักลงทุน ค่าแรงยังถูกเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้โรงงานสิ่งทอและการประกอบเป็นธุรกิจที่โตเร็ว กัมพูชาเป็นศูนย์กลางสิ่งทอและการส่งออกแรงงาน และท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักจากแหล่งท่องเที่ยวอย่างเสียมเรียบและชายหาด พื้นที่ชายฝั่งและท่าเรือที่สามารถพัฒนาให้เป็นฮับโลจิสติกส์ท่าเรือได้ ซึ่งทำให้ประเทศที่ดูเล็ก มีศักยภาพในการเป็นประตูทะเลของภูมิภาค แล้วจีนเข้ามาเกี่ยวอะไรด้วย
ปัจจัยหลัก สี่ ข้อที่ทำให้จีนลงทุนหนักในกัมพูชา ข้อที่ หนึ่ง ตำแหน่งยุทธศาสตร์ ถ้าใครมีสถานีท่าเรือในกัมพูชา ก็สามารถขยายการเข้าถึงทะเลจีนใต้ และช่องทางไปสู่มหาสมุทรอินเดียได้ ช่วยลดการพึ่งพาเส้นทางที่ฝ่ายอื่นอาจควบคุมไว้ นี่คือเหตุผลเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่จีนมองว่ากัมพูชามีค่า ข้อที่ สอง โครงการโครงสร้างพื้นฐานแบบ บี อาร์ ไอ และการลงทุนทางธุรกิจขนาดใหญ่ โครงการอย่างดาราซากอ รีสอร์ทท่าเรือ และสนามบินส่วนตัวในจังหวัดโคกอง ถูกลงทุนโดยบริษัทจีนหลายแห่ง มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ซึ่งดึงทั้งการลงทุนเชิงเศรษฐกิจ และการเข้าถึงชายฝั่งที่ลึกขึ้น โครงการลักษณะนี้ทำให้จีนได้สิทธิประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเชื่อมต่อ ข้อที่ สาม สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหาร การใช้ฐานทางอ้อม มีรายงานและข้อกังวลจากประเทศอื่น ๆ ว่า การพัฒนาท่าเรือและการปรับปรุงฐานทัพเรือรีม ในจังหวัดซีฮานุกวิล ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากจีน อาจเปิดช่องให้จีนมีสิทธิ์ใช้งานหรือเข้าใกล้ฐานทางเรือในอ่าวไทยได้ ปัจจุบันพม่าและกัมพูชาปฏิเสธว่าเป็นฐานทหารถาวร แต่ความกังวลยังคงอยู่ นี่คือจุดที่การลงทุนทางเศรษฐกิจและผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์มาซ้อนกัน ข้อที่ สี่ โครงการเชื่อมต่อทางน้ำ คมนาคมขนส่ง ตัวอย่างล่าสุดคือโครงการคลองฟูนันเตโช หรือที่เรียกว่าโครงการคลองเชื่อมแม่น้ำโขงสู่ทะเล ที่จีนมีส่วนร่วมในการจัดหาเงินทุน ซึ่งถ้าสำเร็จก็จะเป็นเส้นทางเรือที่สั้นและตรงขึ้นสำหรับสินค้าจากในประเทศ แน่นอนว่ามันเปลี่ยนโฉมโลจิสติกส์ในภูมิภาคได้ทันที แต่ก็มีคำถามด้านสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้าน ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา จีนกลายเป็นนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่ที่สุดของกัมพูชาอย่างไม่ต้องสงสัย มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการลงทุนทั้งหมดในประเทศมาจากจีนโดยตรง และไม่ใช่แค่โครงการใดโครงการหนึ่ง แต่จีนเทหมดหน้าตัก ตั้งแต่สร้างถนน สนามบิน เขื่อน โรงงาน ไปจนถึงคาสิโนและเมืองใหม่ทั้งเมือง พูดง่ายๆก็คือ จีนไม่ได้เข้ามาแค่ค้าขาย แต่เข้ามาวางรากฐานทั้งระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาเลยก็ว่าได้ จากเมืองเงียบริมทะเลสู่ Little China ตัวอย่างที่เห็นภาพที่สุดคือเมืองซีนุกวิล เดิมทีที่นี่เป็นเมืองชายทะเลเล็กๆ เงียบสงบ มีหาดสวย เป็นที่พักผ่อนของคนท้องถิ่น แต่หลังจากที่จีนเริ่มลงทุนอย่างหนักตั้งแต่ราวปี สองพันสิบห้า เมืองนี้ก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างในเมืองเริ่มมีภาษาจีนมากกว่าภาษาเขมร ร้านค้า คาสิโน โรงแรม และคอนโดหรูถูกสร้างขึ้นแทบจะทุกหัวมุมถนน นักลงทุนจีนแห่กันเข้ามาซื้อที่ดิน สร้างตึกสูงทั้งแนวชายหาดและใจกลางเมือง จนตอนนี้คนท้องถิ่นบางส่วนเรียกที่นี่ว่า Little China ตอนกลางคืนเมืองสว่างไสวเต็มไปด้วยแสงนีออน เสียงภาษาจีนดังทุกมุมถนน และป้ายโฆษณาส่วนใหญ่ก็เขียนเป็นภาษาจีนทั้งหมด แม้จะช่วยให้เศรษฐกิจในพื้นที่คึกคักขึ้น แต่ก็มีอีกด้านที่ตามมา ราคาที่ดินพุ่งสูงจนคนท้องถิ่นซื้อไม่ไหว ค่าครองชีพเพิ่มขึ้น และธุรกิจท้องถิ่นเล็กๆ ต้องปิดตัวเพราะแข่งกับทุนจีนไม่ไหว
ทำไมซีนูวิลถึงสำคัญกับจีน เพราะที่นี่เป็นเมืองท่าติดอ่าวไทย และเป็นท่าเรือเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของกัมพูชา จีนมองเห็นศักยภาพที่จะพัฒนาเมืองนี้ให้เป็นศูนย์กลางการค้าและโลจิสติกส์ทางทะเล ที่เชื่อมจากทะเลจีนใต้ ผ่านช่องแคบมะละกา ไปยังมหาสมุทรอินเดีย ผู้ได้เห็นภาพก็คือ หากจีนมีท่าเรือที่นี่ ก็สามารถอ้อมเส้นทางที่สหรัฐควบคุมอยู่ในทะเลจีนใต้ได้ เหมือนสร้างทางลับสำหรับขนส่งสินค้าและเชื้อเพลิง โดยไม่ต้องพึ่งเส้นทางหลักที่เสี่ยงต่อการถูกตรวจสอบ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า จีนได้ช่วยปรับปรุงถาบฐานทัพเรือรีมเบส ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากซีนูวิล แม้รัฐบาลกัมพูชาจะยืนยันว่าเป็นโครงการปรับปรุงธรรมดา แต่หลายประเทศเชื่อว่า จีนอาจต้องการใช้ที่นี่เป็นฐานทัพเรือทางทะเลแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วคนกัมพูชาได้อะไรจากทั้งหมดนี้ แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาคือเงินทุนมหาศาล และโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ หลายเมืองมีถนนใหม่ เขื่อนใหม่ โรงไฟฟ้าใหม่ และงานก่อสร้างมากมาย นักท่องเที่ยวจีนก็หลั่งไหลเข้ามา ทำให้เศรษฐกิจดูเหมือนจะเติบโตเร็ว แต่ในอีกด้านหนึ่ง ชาวกัมพูชาจำนวนมากกลับรู้สึกว่า ประเทศของพวกเขาเริ่มไม่ใช่ของตัวเอง เพราะธุรกิจใหญ่ๆ ถูกทุนจีนถือครองแทบทั้งหมด และแรงงานในบางโครงการก็เป็นแรงงานจีนมากกว่าแรงงานท้องถิ่น บางคนถึงขั้นพูดว่าเงินที่หมุนในประเทศส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในมือคนกัมพูชาเลย จีนมองกัมพูชาอย่างไร จีนมองกัมพูชาไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน แต่คือพันธมิตรที่ไว้ใจได้ที่สุดในอาเซียน เพราะกัมพูชาไม่เคยออกมาวิพากษ์จีนในเรื่องทะเลจีนใต้ และยังมักช่วยถ่วงดุลเสียงในการประชุมของอาเซียน ทำให้จีนสามารถใช้กัมพูชาเป็นแนวกันชนทางการเมืองได้อีกทางหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่จีนทำจึงไม่ใช่แค่การลงทุนเศรษฐกิจ แต่คือการสร้างฐานอิทธิพลระยะยาว ทั้งด้านการเมือง การทหาร และวัฒนธรรม กัมพูชาอาจดูเป็นประเทศเล็กๆ แต่สำหรับจีนมันคือหมากตัวสำคัญบนกระดานเอเชีย ประเทศนี้เป็นทั้งประตูหลังบ้านที่เปิดทางสู่ทะเล เป็นพันธมิตรทางการเมืองที่คอยหนุนหลัง และยังเป็นพื้นที่ทดลองของทุนจีนในภูมิภาคอาเซียน พูดอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าจีนมีอิทธิพลในกัมพูชาได้อย่างเต็มที่ มันก็เหมือนจีนได้ยึดจุดยุทธศาสตร์ที่คุมได้ทั้งไทย เวียดนาม และอ่าวไทยไปในตัว การลงทุนของจีนในกัมพูชาไม่ได้เป็นแค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือหมากตัวหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ระดับโลกที่ชื่อว่า One Belt One Road หรือที่เรารู้จักกันในชื่อใหม่ว่า Belt and Road Initiative บี อาร์ ไอ เส้นทางสายไหมใหม่ คืออะไร แผนนี้คือโครงการระดับโลกที่จีนต้องการรื้อฟื้นเส้นทางสายไหมโบราณ ให้กลายเป็นเครือข่ายเศรษฐกิจสมัยใหม่ที่เชื่อมจีนกับทั้งเอเชีย แอฟริกา และยุโรป โดยมีสองเส้นทางหลักคือ เส้นทางสายไหมทางบก Belt ผ่านเอเชียกลาง รัสเซีย ไปยุโรป เส้นทางสายไหมทางทะเล
Road ผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลงไปอินเดีย แอฟริกา ตะวันออกกลาง และสุดท้ายเชื่อมสู่ยุโรป และในเส้นทางทะเลนี้เอง กัมพูชาคือหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เหมือนจุดพักเรือและศูนย์กลางกระจายสินค้าที่จีนสามารถใช้เป็นฐานได้ กัมพูชา ฟันเฟืองเล็กๆ ในเครื่องจักรยักษ์ของจีน จีนต้องการสร้างโครงข่ายคมนาคมครบวงจร ทั้งถนน รถไฟ ท่าเรือ สนามบิน และเขื่อนผลิตไฟฟ้า เพื่อให้สินค้าจากจีนสามารถไหลลงใต้มายังภูมิภาคอาเซียนได้โดยไม่ติดขัด และกัมพูชาก็เป็นจุดพักสำคัญที่อยู่ระหว่างเส้นทางจากยูนนานลงสู่อ่าวไทย ซึ่งถ้าจีนเชื่อมเส้นทางนี้สำเร็จ มันจะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ ที่ทำให้จีนสามารถขนส่งสินค้า พลังงาน และวัตถุดิบได้สะดวกขึ้นมหาศาล พูดง่ายๆก็คือ จีนไม่ได้แค่สร้างถนนในกัมพูชา แต่กำลังสร้างทางออกสู่ทะเลให้ตัวเอง
นอกจากเศรษฐกิจยังมีการเมือง
จีนไม่ได้มองกัมพูชาแค่ในมิติของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ยังมองว่าเป็นพันธมิตรทางการเมืองที่ไว้วางใจได้ในภูมิภาคนี้ เวลาที่มีการประชุมอาเซียน โดยเฉพาะเรื่องทะเลจีนใต้ ประเทศสมาชิกส่วนใหญ่มักมีท่าทีระมัดระวังต่อจีน แต่กัมพูชาแทบจะเป็นประเทศเดียวที่ไม่คัดค้าน หรือไม่ลงมติขัดกับจีน และนั่นทำให้จีนมีเสียงในอาเซียนโดยอ้อม เพราะทุกครั้งที่อาเซียนจะออกแถลงการณ์เรื่องใดที่อาจกระทบจีน กัมพูชาก็มักจะเป็นคนเบรกหรือขอเลื่อน พูดให้เห็นภาพง่ายๆ คือ ถ้าอาเซียนเป็นวงประชุม สิบ คน จีนอาจไม่มีที่นั่งตรงๆ แต่จีนมีเพื่อนคนหนึ่งในห้องที่พร้อมพูดแทน และคนนั้นคือกัมพูชา การเมืองแลกกับเศรษฐกิจมันเป็นความสัมพันธ์แบบต่างตอบแทนที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ จีนได้อิทธิพลทางการเมือง เส้นทางขนส่ง และฐานทางทะเลในภูมิภาค กัมพูชาได้เงินลงทุน มหาศาล โครงสร้างพื้นฐาน และการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจ จีนมักให้กู้เงินโดยมีเงื่อนไขน้อย ไม่แทรกแซงเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือการเมืองภายใน ซึ่งต่างจากการกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ หรือธนาคารโลก สิ่งนี้จึงทำให้รัฐบาลกัมพูชาชอบมาก เพราะทำงานได้ง่ายและมีอิสระ แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะสวยงาม ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นนี้ก็นำมาซึ่งความเสี่ยง เพราะเมื่อจีนกลายเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุด กัมพูชาก็เริ่มพึ่งพาจีนมากขึ้นเรื่อยๆ นักเศรษฐศาสตร์บางคนถึงกับเตือนว่า ถ้าวันหนึ่งจีนถอนเงินหรือเปลี่ยนนโยบาย กัมพูชาอาจสะเทือนทั้งระบบ และยังมีปัญหาสังคมที่ตามมา เช่น การขยายตัวของคาสิโนผิดกฎหมายในสีนูวิล อาชญากรรมไซเบอร์ที่โยงกับเครือข่ายจีน รวมถึงราคาที่ดินที่พุ่งจนคนท้องถิ่นอยู่ไม่ได้ จีนกับกัมพูชาไม่ได้เป็นแค่คู่ค้า แต่เป็นเหมือนคู่พันธมิตรที่มีผลประโยชน์ผูกพันกันลึก กัมพูชาได้โอกาสในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ส่วนจีนได้ทั้งเส้นทางยุทธศาสตร์และอิทธิพลทางการเมืองในอาเซียน พูดอีกแบบคือ จีนไม่ได้แค่สร้างถนนในกัมพูชา แต่กำลังสร้างเส้นทางแห่งอิทธิพลที่เชื่อมจากปักกิ่ง สู่หัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จีนได้อะไรจากการลงทุนมหาศาลในกัมพูชา แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวที่จีนวางหมากไว้รอบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนได้ฐานเศรษฐกิจใหม่ ได้พื้นที่สำหรับตั้งโรงงานและเขตอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานราคาถูกกว่าประเทศตัวเองหลายเท่า ได้ทางออกสู่ทะเล โดยเฉพาะท่าเรือสีนูวิล ซึ่งกำลังพัฒนาให้เป็นท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่ ที่สามารถรองรับเรือสินค้าจากมหาสมุทรอินเดียได้ โดยไม่ต้องผ่านเส้นทางที่สหรัฐควบคุมอยู่ในทะเลจีนใต้ และที่สำคัญ จีนได้พันธมิตรที่ไว้ใจได้ในอาเซียน ประเทศที่มักจะสนับสนุน หรืออย่างน้อยก็ไม่คัดค้านท่าทีของจีนในเวทีระหว่างประเทศ ในอีกมุมหนึ่ง กัมพูชาเองก็เหมือนได้ตั๋วเร่งด่วนสู่การพัฒนา เงินทุนจากจีนหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด ทั้งถนน รถไฟ สนามบิน เขื่อน โรงไฟฟ้า และนิคมอุตสาหกรรม รัฐบาลกัมพูชาได้โอกาสพัฒนาเมืองและสร้างงานให้ประชาชน เมืองต่างๆ เริ่มมีตึกสูง โรงแรมและห้างสมัยใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ทุกอย่างย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย เพราะหลายเมืองถูกกลืนด้วยทุนจีน เมืองอย่างซีนูวิลที่เคยเป็นชายทะเลเงียบสงบ กลับกลายเป็นเมืองที่พูดภาษาจีนกันทั้งเมือง ร้านค้าท้องถิ่นทยอยปิดตัว เพราะแข่งขันกับธุรกิจจีนไม่ได้ ราคาที่ดินพุ่งสูงจนคนท้องถิ่นต้องขายบ้าน ย้ายออกไปอยู่รอบนอก แรงงานกัมพูชาจำนวนมากกลายเป็นเพียงผู้รับจ้างในประเทศตัวเอง และที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือหนี้ เพราะโครงการใหญ่ๆ ส่วนมากเป็นเงินกู้จากจีน ไม่ใช่เงินให้เปล่า ถ้ารัฐบาลกัมพูชาไม่สามารถชำระหนี้ได้ ก็อาจต้องยกสัมปทานบางส่วนให้จีนใช้ประโยชน์แทน เช่นท่าเรือ สนามบิน หรือโครงการพลังงาน พูดง่ายๆ คือ กัมพูชาได้ความเจริญ แต่ต้องแลกด้วยอำนาจอธิปไตยบางส่วนที่อาจค่อยๆ ถูกลดทอนไป วันนี้กัมพูชาอาจดูเจริญเร็วกว่าที่ควรจะเป็น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการพึ่งจีนมากเกินไป ถ้าวันหนึ่ง จีนถอนเงินออก เศรษฐกิจกัมพูชาอาจล่มได้ในชั่วข้ามคืน แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็อาจเป็นโอกาสครั้งใหญ่ เพราะถ้ากัมพูชาสามารถใช้ทุนจีนเพื่อสร้างรากฐานตัวเองได้ พวกเขาอาจกลายเป็นประเทศดาวรุ่งอันดับต่อไปในอาเซียน เพราะกัมพูชาไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านเล็กๆ ในอาเซียน แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่เปิดประตูสู่โลกด้านใต้ของจีน ถ้าจีนคุมกัมพูชาได้ ก็เหมือนคุมจุดเชื่อมระหว่างเอเชียตะวันออกกับเอเชียใต้ได้ด้วย หรือพูดให้เห็นภาพง่ายที่สุดคือ เมียนมาคือประตูตะวันตกของจีน กัมพูชาคือประตูใต้ของจีน และลาวคือสะพานทางบกที่เชื่อมจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามประเทศนี้ ถ้าจีนมีอิทธิพลครบ จีนก็แทบจะล้อมไทยและเวียดนามได้โดยปริยาย และสามารถเปิดเส้นทางการค้า การทหาร และพลังงานได้ครบวงจร โดยไม่ต้องผ่านเส้นทางที่อเมริกาคุม
มาดู Comment of the Day กันครับ
เรื่องราวของกัมพูชา สอนเราว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ การพัฒนาอย่างรวดเร็วมักมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย แต่สิ่งที่สำคัญคือ เราจะใช้โอกาสนั้นอย่างฉลาดได้หรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือคน สิ่งที่ทำให้รวยไม่ใช่แค่เงิน แต่คือวิธีคิดและการวางหมากในชีวิตที่รอบคอบด้วย แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าจีนต้องการอะไรถึงได้ยอมทุ่มเงินมหาศาลลงทุนในประเทศอย่างกัมพูชา
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ